กราบสวัสดีได้ยินใช่ปะกราบสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับในวันนี้ก็อยู่กันในเกม bloxfruits ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนในการลด lag ของเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งขออธิบายก่อนเลยนะครับว่า lag เกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก skill นะฮะ skill ที่มันเวอร์วังอลังการนะฮะที่แบบยิงทีพ่องตายเลยนะฮะอันนี้ไม่ได้แช่งนะฮะแต่มันเป็นอุปมาโวหารครับมันคือการเปรียบเทียบนะฮะอย่างเช่น skill ของผลเสือเหม็นนะฮะ เนี่ยยิงท่าแรกไปแม่งก็จะ lag ตายอยู่แล้วเนี่ยท่าสองก็ อันนี้ท่าสาม หรือจะเรียงท่ายังไงก็ได้แล้วแต่พวกคุณอ่ะ สี่ ห้า แต่ว่ามือถือผมมันไม่ lag นะครับ ก็เกือบจะ lag แล้วแหละประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ lag ก็เรียนรู้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกิดจากเซิร์ฟที่มีคนใช้ skill พร้อมกันมากๆหรือว่าเซิร์ฟที่อยู่มานานแล้วหรือว่าเราเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วเซิร์ฟนั้นอ่ะมันมี อายุการเข้าเซิร์ฟประมาณมากกว่า 10-15 นาทีนะคือเริ่ม lag แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็น 5-6 นาทีแรกมันไม่ lag นะฮะทุกคน โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า lag เนี่ยมันดูได้ยังไงว่ามัน lag นะครับ เอาล่ะก็ผลเนี่ยมันดูได้นะแต่ว่าผมไม่อยากเปลี่ยนว่ะแต่ว่าผมมีผลเสือดาว ในนี้อยู่แต่ว่าไม่อยากกินเสียดาย อ่ะวิธีการดูนะครับว่า lag ไม่ lag ให้เราเปิดตรงนี้นะครับมีหลายคนนะครับ ถามเข้ามาในคลิปนี้มากเลยนะครับว่า มันปิดไอแถบข้างบนยังไงก็มาข้างบนนะครับแล้วก็ setting แล้วก็เปิด performance stat ครับผมนะประมาณนี้นะครับ ก็ให้สังเกตที่ ping ฮะ ping ก็จะ100 เดียวครับเพราะตอนนี้ผมถ่ายเวลาจะ10 โมงอะใช่ปะวะจะ10 โมง เน็ตบ้านนะครับก็ lag ไม่ lag ให้ดูที่ตรงนี้ครับ CPU ฮะเขียวตลอดก็คือไม่ lag นะฮะ แล้วผมก็จะ ใช้ skill ดูนะครับ เห็นไหมไอ้เหี้ยเริ่มเหลืองแล้วอ้าวเหลืองแล้ว ถ้าเป็นมังกรผมไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่ครับแม่ง lag แน่นอนฮะ เนี่ยเห็นป่ะเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วดู current นะครับ current ก็คือของปัจจุบันนะเห็นปะเวลาที่ผมใช้ skill อ่ะ อันนี้คืออยู่เฉยๆนะไม่ใช้อะไรนะก็คาที่ไปที่17อันนี้ถ้าเด้งเป็น38คือมีคนใช้ skill ครับก็คือ เหมือนเซิร์ฟจะ ping ไง ping แล้วก็ lag ด้วยในอันเดียวกันครับผม เนี่ยเห็นปะผมใช้ skill มันก็เด้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะ PVP หรือจะเล่นอะไรดีๆนะครับก็หลีกเลี่ยงที่จะใช้ skill lag ๆของผล lag ๆอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะดูว่ามัน lag ไม่ lag ให้หยิบโยรุขึ้นมาครับผมนะผมได้ดาบเดียวนะตอนนี้ที่ผมค้นพบมา โอเคให้ใช้ skill 1ไปนะครับ ถ้ามันเป็นก้อนอย่างเงี้ยคือ lag มากๆ แต่ถ้ามันเป็นแบบปกติอ่ะเดี๋ยวผมต้อง หรือว่ามันเป็นที่กราฟิกอันนี้ไม่ทราบนะฮะ นี่มันต้องเป็นอย่างนี้แบบไม่มีเป็นก้อนกลมๆอ่ะมันต้องแบบ เข้าใจที่ผมพูดใช่ปะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับแก้ lag ส่วนวิธีการแก้ lag นะครับทุกคน วิธีการแก้ lag เนี่ยหนึ่งเลยนะครับให้เราเบาแสงมือถือ นี่ครับ มันจะช่วยทำให้เบาการแหลกลงนะฮะ แล้วก็ปิดไอ้ห่าข้างบนนะฮะ ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ปรับเป็น manual นะฮะ manual 1 มันจะช่วยในการลดแหลกมากนะครับ ทุกคนเห็นปะ มันช่วยนะ เอาจริงอ่ะ มันช่วยนะ เอาจริง skill lag ๆคือแบบไม่มีผลเลยนะฮะ แบบเนี่ย ยังไม่มีผล ก็แนะนำให้ปิดแสงโทรศัพท์กับปรับ manual 1ถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเนาะ แล้วก็พยายามนะครับ ใช้ Wi-Fi เล่นนะฮะ มันจะทำให้เครื่องไม่ร้อนแล้วก็ไม่แหลกนะครับ นี่ฮะ ถ้าปิดแสงเล่นก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าของผมอะเครื่องผมไม่ได้แย่ขนาดนั้น แค่ปิดแสงเล่นก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแก้แหลก